นับพวกเราเป็นลูกหลานชาวจำปาดงด้วยนะครับ ทุกคนนะครับถ้าสมมติวันนี้ยูทูบเบอร์เราทำอะไรผิดพลาดนะครับ ออกได้เตือนได้นะครับ ถ้าเราล่วงเกินละลาบละล้วงขอให้ท่านบอกขอให้ท่านตักเตือนพวกเรานะครับคิดเสียว่า พวกเราคือลูกหลานนะครับของพี่น้องชาวหมู่บ้านจำปาดง นะครับ แล้วก็นะครับนี่เป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับที่นะครับลุงพลป้าแตนนะครับและทีมงานยูทูบเบอร์มีโอกาสนะครับมาร่วมบุญนะครับวันนี้ผมเคยพูดไว้ตอนนั้นตั้งแต่สมัยมาทอดผ้าป่าใช่ไหมครับว่าเรามีโอกาสนะครับจะสร้างถนนคอนกรีตนะครับจากวัด ออกมาถึงถนนคอนกรีตในหมู่บ้าน นะครับได้แล้วนะครับทาง ผู้ใหญ่บ้านทางคณะกรรมการนะครับทีมอสมก็มีการประชุมกันที่จะทำแบบนั้นจริงๆนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นบุญนะครับเราทำบุญครั้งนี้เหมือนการสร้างทางสู่สวรรค์นะครับวัดก็คือชื่อวัดดอนสวรรค์นะครับสิ่งทั้งชื่อนะครับทั้งโครงการที่จะทำก็คือเป็นมงคลทั้งหมด นะครับเป็นมงคลนะครับก็ต้องขอบคุณ FC ทั่วโลกนะครับที่วันนี้เนาะในเช้านี้ตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะครับก็โอนเข้าวัดกันมาแบบ เยอะแต่ว่าเรายังไม่รู้ยอดเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวคงจะเสร็จ จากกฐินแล้วจะได้ นำสมุดไป อัปเดตอีกครั้งหนึ่งจะได้แจ้งยอดอีกครั้งหนึ่งทางยูทูบเบอร์เรา นะครับคาดว่านะครับ เมื่อวานนะครับยอดยังไม่เยอะนะครับยอดมีเข้ามาประมาณ 50,000 นะครับแต่ถ้าวันนี้เรามีโอกาสไปปรับยอดน่าจะ เยอะนะครับคาดหวังนะครับแต่ว่าเรายังร่วมทำบุญกันได้นะครับ YouTube ทุกช่องปักหมุดเลขบัญชีไว้นะครับ ขอประชาสัมพันธ์ต่อเลยนะครับก็คือเลขบัญชีวัดดอนสวรรค์นะครับ ธนาคารออมสินสาขาบ้านม่วงเลขบัญชี 020421115492นะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ 020421115492นะครับเลขบัญชีนะครับ ถ้าท่านอยู่ที่นี่ไม่ได้พกตังมาจะไม่ติดโอนได้ นะครับโอนเข้าบัญชีก็ได้นะครับเข้าบัญชีวัดนะครับเข้าวัดแน่นอนนะครับส่วนหนึ่งเลยนะครับท่าน วันนี้ตั้งแต่เช้าตั้งแต่เมื่อคืนท่านนายกก็ยืนยันแล้วว่าวันนี้ถ้าเราทอดกฐิน งบประมาณไม่พอที่จะสร้างถนนคอนกรีต
เรื่องราวชีวิตของลุงพลป้าแตนนะครับ ดีเรื่อยมานะครับ
สวัสดีค่ะอยู่กับสมรชาแนลสมรชาแนลค่ะ
การทำบุญ นะครับ ลุงพลป้าแตนก็จะ ทำเป็น ประจำนะครับก็จะทำเป็นประจำปีนี้ก็เป็นการทำกฐินสามัคคีทั้งหมด9วัดนะครับก็เริ่มวัดแรกก็คือวัดดอนสวรรค์นะครับบ้านจำปาดงเหนือหมู่6นะครับไม่ว่าวันนี้นะครับเราจะ ได้ นะครับ ปัจจัยนะครับ ในการร่วมกฐินครั้งนี้จะมากจะน้อยนะครับก็สาธุนะครับสาธุกับทุกท่านนะครับที่ร่วม นะครับในการเป็นเจ้าภาพร่วมกันนะครับในบุญ ของหมู่บ้านนะครับซึ่งเป็นวัฒนธรรมที่ดีงามนะครับที่ชาวบ้าน ผู้เฒ่าผู้แก่นะครับปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอานะครับแล้วก็ ชาวบ้านในชุมชนนะครับที่ทำบุญเป็นประเพณีนะครับเป็นวัฒนธรรมที่สืบสานกันมานะครับจนถึงทุกวันนี้นะครับเป็นประเพณีที่ดีงามนะครับดีงาม ทำให้ลูกหลานนะครับ ได้รู้จักการทำบุญทำทานนะครับซึ่งเป็นบุญเป็นกุศลที่จะส่งผลให้ตัวเราเองและครอบครัวนะครับ มีความสุขนะครับความสุขจะเกิดขึ้นได้นะครับ มันต้องออกมาจาก จิตใจที่ดีงามนะครับของทุกคน นะครับวันนี้ก็ขอบคุณผู้นำชุมชนชาวบ้านนะครับที่ให้การต้อนรับ ลุงพลป้าแตนและก็ทีมงานยูทูบเบอร์ทุกๆคนนะครับที่ เราได้ ขออนุญาตทางผู้นำชุมชนนะครับถ่ายทอดไปทั่วโลกนะครับให้กับ FC นะครับผู้ใหญ่ใจดีที่มีใจเมตตาที่ชอบทำบุญนะครับกับทุกๆวัด กับทุกๆที่นะครับที่ลุงพลป้าแตน เดินทางไป ทำบุญนะครับในสถานที่ต่างๆทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับภาพอันดีงามนี้นะครับจะเกิดขึ้นเรื่อยๆนะครับและ ทุกปีนะครับที่เราจะได้ทำบุญ นะครับเพื่อ ทนุบำรุงนะครับพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองนะครับ ไปจนถึงนะครับ 5,000 ปีอย่างที่ พวกเราได้ นะครับเคยได้ยินว่าพระพุทธศาสนานะครับจะเจริญรุ่งเรืองไปจนถึง 5,000 ปีนะครับก็จะเป็นยุคของพระศรีอริยเมตไตรต่อไปนะครับก็สังเกตได้นะครับจาก สถานที่วัดต่างๆนะครับก็จะมี พระมหาจักรพรรดินั่นคือตัวแทนของคุณ พระศรีอริยเมตไตรนะครับซึ่งเป็น พระเจ้าห้าพระองค์นะครับถ้าเกิดเราศึกษา นะครับทำประวัติต่างๆนะครับก็จะลึกซึ้งและก็เข้าถึงนะครับของ ศาสนาพุทธนะครับซึ่งเป็นศาสนาประจำชาติไทยนะครับวันนี้ลุงพลเองขอบคุณนะครับผู้ใหญ่เทิดศักดิ์นะครับขอบคุณผู้ใหญ่ยุทธศักดิ์บุญมีนะครับผู้ใหญ่บ้านหมู่6และก็หมู่5นะครับซึ่งเป็นผู้นำ ที่เป็นตัวอย่างที่ดีนะครับให้กับชุมชนลูกหลานแล้วก็ลุงพลป้าแตนเองก็ ซาบซึ้งใจทุกครั้งที่ได้มาร่วมนะครับทำบุญกับชาวบ้านทุกคนนะครับ
ตะกร้านะคะตะกร้าดอกไม้
มีค่าดอกไม้ได้ไหมครับ มีไหมมีค่าดอกไม้ได้ไหม เอาที่ไหนให้เนาะ น่าจะมีอยู่ อันนี้ไม่เอาอันนี้ไม่เอา อันนี้เปล่า
อันนี้ตะกร้าเล็กๆนี่ก็ รับไม่อั้นนะคะ ตะกร้าเล็กนะคะแต่อัดไปด้วย น้ำใจนะคะ
ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณนางรำนะครับที่ ได้ นะครับ เป็นส่วนหนึ่งในการ รำถวายองค์พ่อปู่นะครับใน งานต่างๆที่มี FC ผู้ใหญ่ใจดีนะครับท่านได้ประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงานนะครับในสิ่งที่ท่านขอนะครับทำให้ นางรำนะครับมี โอกาสได้ถ่ายทอดนะครับประเพณีการรำนะครับวัฒนธรรมของชาวภูไทยนะครับที่เป็นเอกลักษณ์ นะครับก็เป็น สิ่งที่นะครับ ลูกๆและหลานนะครับที่ มีวัฒนธรรมอันดีงามนะครับทำให้ ผู้ปกครองนะครับผู้นำและก็ชาวบ้านทุกคนนะครับมีรอยยิ้มมีความสุขทุกครั้งนะครับที่ได้พาลูกหลานมาทำบุญนะครับ การทำบุญนั้นนะครับถ้าอยากให้อานิสงส์นะครับผลบุญที่เราทำนะครับ อย่าเบียดเบียนตัวเองนะครับเราทำได้เท่าที่เราทำได้นะครับทำแล้วเกิดความสุขนะครับอานิสงส์นั้นนะครับจะยิ่งใหญ่มหาศาลนะครับ ก็เชื่อว่านะครับการทำบุญทุกครั้งนะครับอย่างยูทูบเบอร์ที่ไปกับลุงกับป้านะครับ ลุงก็จะบอกทุกคนเสมอว่า ให้ทำเท่าที่เราทำได้นะครับการทำบุญไม่จำเป็นต้องทำเอาหน้านะครับเราทำด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์นะครับ ทำที่ไหนนะครับ กุศลเกิดที่นั่นนะครับ เมื่อวานก็เดินทางไป ออไรนะครับไม่ว่าวันอาทิตย์นะครับ จะ มีคำสั่ง ออกมายังไงนะครับลุงพลป้าแตนน้อมรับนะครับในคำตัดสิน แล้วก็ ลุงพลป้าแตนเองก็ขอบคุณชาวบ้านนะครับที่เปิดใจ นะครับเปิดใจรับลุงพลป้าแตน เข้ามาเป็นสมาชิกนะครับบ้านจำปาดงเหนือหมู่ 6นะครับซึ่ง เราก็ได้ มาประชาคมที่นี่นะครับแล้วก็เป็นสักขีพยานกัน กับผู้นำทุกๆระดับชั้นนะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับภาพบดีงามภาพความสุขนะครับรอยยิ้มของทุกท่าน ในวันนี้นะครับจะ เป็นอานิสงส์นะครับเป็นพลวปัจจัยทำให้ลุงพลป้าแตนมีกำลังใจที่จะ ทำคุณงามความดีต่อไปนะครับสำหรับลุงพลก็คงจะ ขอฝากความรู้สึกดีๆนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็เดี๋ยว ไป เป็นสักขีพยานร่วมกันที่วัดดอนสว่างต่อไปขอบพระคุณครับ
ค่ะแทนใจเราชาว
กุญแจรถอยู่ไหนจะไปอัพคลิป ไปอัพร้านกาแฟเขาจะไปหรือยัง ฮะ
ครับ ขอต่อนะครับจากลุงพลไปเลยก็แล้วกันนะครับเป็นสิ่งที่น่าปลาบปลื้มนะครับเป็นสิ่งที่น่ายินดี นะครับที่พวกเรานะครับมีโอกาส